สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนี่ครับดูสับปะรดห้วยมุ่นนะครับผม ว่าจะดูยังไงเนาะมันก็คล้ายกันหมดเนาะสับปะรด นี่ครับแต่มันมีเคล็ดลับอยู่นะครับผม โอเคเราไปดูกันนะครับผม เรามาดูสับปะรดห้วยมุ่นกันนะครับ สับปะรดห้วยมุ่นแท้นะครับ จะบอกเคล็ดลับนะครับเนาะใครที่อยู่ไกลๆก็ อาจจะอยากกินสับปะรดแท้ของห้วยมุ่นเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะดูส่วนไหนของมันนะครับ นี่ครับพี่น้อง คือตาเราปาดทีเดียวมันจะไม่ลึกลงไปเหมือนกับที่อื่นเนาะเนี่ยครับ มันก็จะนี่ฮะเราปาดครั้งเดียวมันก็หมดพอดีเนาะ ที่อื่นนี่มันอาจจะ ต้องมาเอาตามันออกเนาะ มันจะกินดี แต่นี่ไม่ต้องครับเนี่ย ปาดครั้งมันก็ฉ่ำเห็นน้ำ นี่เลย เราไม่ต้องไป แทงตามันออกครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น ส่วนพิเศษของ สับปะรดบ้านเราเลยนะครับที่อุตรดิตถ์ครับมันจะเป็นอย่างนี้ ตามันจะตื้นครับตามจะตื้นเนาะตามจะไม่ลึกเนี่ย ถ้าเป็นที่อื่นมันจะตาลึกเนาะ แต่ที่นี่มันจะตื้น บางที่เอาไปขายแล้วมันหลอกกันครับ แต่ว่าสับปะรดห้วยมุ่นห้วยมุ่นเพราะมันหวานฉ่ำเนาะ ห้วยมุ่นเนี่ย จะหวานมากเนาะหวานฉ่ำเลยครับ นี่ครับอย่างนี้ เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปนี่ตานะเราปาดลึกอีกนิดหนึ่งเนาะแต่นี่ผมปาดบางไว้หน่อยผมเสียดายมันเนาะ แต่บางคนเขาปาดลึกเขาก็ทีเดียวจบเลย มันก็จะกินได้เลยครับ เนี่ย เราไม่ต้องไปแทงอย่างนี้มันไงถ้าเกิดเราแทงอย่างนี้มันจะเนี่ยอย่างเงี้ยบางที่อื่นมันจะต้องแทงเป็นแบบนี้เนาะ แต่นี่เราไม่ต้องนะครับเนี่ย มันจะตาตื้นมากครับ
ใส่อยู่นี่นะพานอนอยู่
นะเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่จะเป็นห้วยมุ่นของเราแท้จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ฉ่ำมากเนาะ นี่ครับ ถ้าตาลึกๆก็ไม่ใช่ห้วยมุ่นนะครับ ไม่ใช่ของอุตรดิตถ์นะ
อยู่ในสวนพี่
ตาลึกอะ มันจะเป็นที่อื่นมาแอบอ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่นี่มันจะฉ่ำมากนะครับ ของที่อุตรดิตถ์เลยนะครับ
ขึ้นมาจากสวนก็พุ่งเลยนะ กว่าจะได้กินข้าวยังจะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย ขึ้นมา ทำอะไรเสร็จ
หอมหวานมากเลยครับ ถ้าซื้อห้วยมุ่นไม่มีผิดหวังครับแต่เป็นห้วยมุ่นแท้นะ จะหอมหวานมากครับ บางคนที่อยู่กรุงเทพอยู่อะไรก็ อยากกินห้วยมุ่นเรานี่แหละแต่ว่าบางครั้งก็ดูไม่เป็นน้องที่ตามลึกอันนี้มันใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆฉ่ำมากเลยนะครับเนี่ย ดูครับ ผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมจาก ของดีจากอุตรดิตถ์เนาะเคล็ดลับถ้าเรารู้เราจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ มันจะหวานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมกินฟังเสียงนะครับ หวานมากครับ หวานหวาน หวานอร่อยหอมเหมือนน้ำผึ้งเลย อร่อยอร่อยมากครับ ฝากกด ตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ